สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ขอเสนอแกงเผ็ดเป็ดย่างครับ น่ารับประทานนะครับ เริ่มเลยครับ ตั้งกระทะครับ เติมกะทิ เคี่ยวให้ร้อนนะครับ ให้เดือด แล้วก็ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปครับ ผัดให้หอมเลยนะครับ ให้พริกแกงหอม จากนั้นเราก็เติมกะทิส่วนที่สองลงไปครับ ค่อยๆเติมนะครับ แล้วก็เคี่ยวต่อไป พอเดือดก็เติมลงไปส่วนที่เหลือครับ ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะครับ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ หรือเราจะชิมดูก่อนก็ได้ครับ เพราะพริกแกงแต่ละเจ้าความเค็มไม่เท่ากันนะครับ ใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปครับ ตามด้วยมะเขือเทศราชินี สับปะรด และมะเขือพวงครับ คนให้เข้ากันครับ พอเดือด เราก็เติมเป็ดย่างลงไปครับ เป็ดย่างแต่ละเจ้าก็ ความเค็มก็ไม่เท่ากันนะครับ เราจะชิมดูก่อนก็ได้นะครับ เติมพริกชี้ฟ้าเหลืองแดงครับ ตกแต่งสีให้สวยงาม ใส่ใบโหระพาเพื่อความหอมครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆครับ ถ้าข้นไปหรือแห้งไปเราก็เติมน้ำได้ครับ เคี่ยวจนเนื้อเป็ดนุ่มตามที่ต้องการ ปรุงรสชาติที่ชอบใจ แกงเผ็ดเป็ดย่างของเราก็พร้อมเสิร์ฟครับ ความหอมของเครื่องแกง บวกกับความเปรี้ยวหวานตามธรรมชาติจากสับปะรดและมะเขือเทศ ทำให้แกงเผ็ดเป็ดย่างของเรากลมกล่อมและอร่อยมากครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ